ยิงยิงยิง สวยสวย ทักทายดิเปิดกล้องเปิด production ใหม่
นี่ไงผู้เล่นใหม่ไปสัมภาษณ์
ต่างมึงกลับไปฟังมึงดิ
เอาอะไรกันเนี่ย
ไม่มันเล่น
อ๋อไม่ปี
ไอ ประชุมจนสมองไปแล้ว
เย้ ชิงวันแรก
ครับ
เขามึนอยู่
ครับ ไอ้ โทษก่อน บีบเลยบีบเลยหลายคน สวยก้อย เอ้ย ชง
พลังกล้อง
พลังกล้อง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ปอยบอส โอ้ สวยซ้ายเลยซ้ายเลย ยิงยิงยิงสวยสวย เปลี่ยนเป็นติดหัวบ้าง ดีอยู่ดีอยู่
เอาไม่ไม่ดี
หาสัมภาษณ์โกได้ยังมึงอ่ะ
งานติดกล้องแล้วหนักกว่า
เฮ้ยกูว่าแม่งสบายกว่าติดอกว่ะ พูดได้เลย
ติดกล้องเป็นหัวเป็นไงบ้าง
ดีกว่าติดอกนะวิ่งสบายกว่า แต่ว่าอาจจะดูตลกนิดนึง
ไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่มีใครเห็นเรา
สัมภาษณ์นู่น
เป็นไงโกหลังจาก ทดลองเล่นตาแรก
ดีครับ
ดีนะแผนการเล่นเข้าใจนะ
สุดยอดเลยครับ วางมาดีแล้ว
โอเค โปยิ้มหน่อย จะเศร้าไปทำไม
ไอ้ต่างมึงยิงคมดิไปหน้าดิ
หาคอนเทนต์นี่กูแล้ว เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปเลย เปิดเลยเปิดเลย เอาโปสวย เข่ากลางเลย
มั่นใจซะด้วย ใจซะด้วย
ยิงแบบการเลตเบลเลยนะเนี่ยเติมมายิงแบบการเลตเบล ไอ้เหี้ยมึง
ให้พักมาเหอะกูสามตาติดเลย
เหนื่อยจริง ไอ้เห็นเลยวะกลัวย่ำแย่นะย่ำแย่
ไม่
ตอนนี้ย่ำแย่นะ ไม่รู้ ยิ้มแห้งเลยนั้นนี้
เปล่ามั่นใจซะด้วย
มั่นใจแล้วด้วยไอ้มันอยู่กัน3 คนอย่างเงี้ยเหรอ ผมขอยิงไม่เป็นไรการเลตเบล
ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายมันก็ไม่เข้าเหมือนกัน มันก็มีโอกาส
ส่งให้เพื่อนก็เท่านั้น
อย่างน้อยได้จบ
หลังได้หลังได้ อาโปความรู้สึกวันนี้ว่าไง
วันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยแน่นอน มิซูโน่
เออ
เฮ้ยตัวหนังเนาะ
ตัว Made in Japan ครับ
เยส เหี้ยนิ่มแน่นอนดูทรงก็รู้เลยครับ
โมเลเลียนีโอพื้น
เอาไปลองนอน
ร้อยปุ่ม
เอาเป็นหมอนได้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้หนังลิซ่าครับ
อันนี้อะไรครับ
นี่หนังจระเข้ แม่ลงมาเตะบอลได้ไงก่อนนะ
โปมึงถนัดเล่นกลางหรือเล่นปีก
กูเล่นกลางนี่แล้วให้กูริม
เอองั้นกูตรงนี้โกเชื่อมนะช่างเชื่อมนะครับ เล่นหน้าเลยเล่นหน้าเลย เออ อ๋อโทษโก เราได้เราได้ กลางได้กลางได้ มาโป โปมานะ สวยบอลสวย มาเลยครับ หลังได้หลังได้ กล้วยมาเอ้ย สวยยินสวย โปเลยโปเลย สวยสวย ขวาได้ขวาได้ กลางกลาง โอเค เติมเลยโก กล้วยหลังได้เลย เปมมาเลย เอาโป สวยครับสวยสวย ลงลงไปเลยไปเลย
ขอลองอีกรอบ
ได้ดีแล้ว
เมื่อกี้ยังงงสัตว์เลย
เล่นหน้าไหวปะ โอเคโอเค มา สวยสวยมา กลางได้กลางได้ เอาเลยโก สวย
เห็นไหมครับ
สวยสวย โปเติมเลย สวยโปแบมแบม สวยสวยส่งสวยละ ลงลงไปเลยไปเลย โอ้ ไปเลยไปเลยกล้วย สายสายสาย ไปเลยโบ เอาเลย เอาดิ เอา เกือบดีแล้วโกต้านไว้ไม่อยู่
แต่งง
อะไร มีอะไรงง
กูยอน ตอนรับกูจะยืนซ้อนกับไอ้เปรมตลอดเลย
หรอ
กูนี่ กูไม่ไหว
แปลว่าอะไร
กูเล่นไม่ไหว
ไม่แบบว่ากูยืนใกล้เปรม
กูไม่ไหว
กูไม่รู้ต้องไปยืนตรงไหน
มึงเล่นกลางใช่ปะ
เออ
เหี้ยกูทรมานไม่พบเหี้ยเป็น
อะไรโป
แม่งวิ่งวิ่งกับหมูป่าตอนวิ่งตาม
มึงอะไม่ได้เล่นนาน
เออกูไม่ได้นานเลย
เค้นหน่อยไหน
มึงตามเพื่อนไม่ทันแล้วโป
เมื่อวานมึงว่ายน้ำ
จะอ้วกแล้วเนี่ย
มึงวิ่งหมูป่า
ก็มันไม่ได้เล่นเดือนหนึ่งไอ้สัส
ไม่ใช่มึงบางลูกปล่อยเลยมึงวิ่งตามหมาตาย แต่ดีแล้วดีแล้ว
เหี้ยไม่ได้นานเลย
เราไม่ต้องวิ่งหมาตายเลย วิ่งอะโดนโจรวิ่งราว
วิ่งเอาเป็นเอาตายอะนะก็ปกติของแม่งปะวะ
ไม่ใช่ทำไมถึงถ้าแรงมันยังไม่ค่อยนี่ไงแม่งวิ่ง
อ๋อเน้นแบบคุมโซนเอาไม่ต้องไล่ไต
ไม่วิ่ง วิ่งเหมือนโดนกระชากคอ
สอนแล้ว ปอ ยิงยิง เออ นี่ ปอเลยปอ ไม่ ลงลง เปรมครับ ซ้าย ซ้ายได้ขวาได้ โอ้ย ไม่เอาเลยเอาเลย เข้าตัว สอนแล้ว เลย บอลไม่ช่วยน้องเลย